ย
กลัวมากคุณอา
โอ้โฮ
น่ากลัวมากหลุมเนี่ยลึก3 เมตรเลยนะ
เออ
ฮะทางสำนักระบายน้ำบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการแบบว่าหยุดใช้ตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นการ
โอ้โฮ ตายแล้ว
ครับ
ซ่อมแซมแบบถาวรเลยคือสะพานเนี่ยความกว้างที่ลึกลงไปเนี่ยนะฮะ10 เมตรโอ้โหตายแล้ว10
ค่ะ
เมตรนะฮะ
น่ากลัวมาก ใหญ่แล้วด้วย
ยาว 5 เมตรเธอคิดดู
โอ้โฮตายแล้ว
ครับ
และอย่างที่บอกไปคือลึก3 เมตรนะคือมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะครับสะพานนี้เนี่ยนะฮะชื่อสะพานเกษาโกมลอยู่บริเวณแยกเกษาโกมลแถวถนนพระราม
ครับ
5 อยู่ที่เขตดุสิตนะครับ ช่วงเช้าทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสำรวจพื้นที่เลยปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ปิดกั้นพื้นที่ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ให้ใช้เส้นทางเดียวนะฮะก็คือรถที่จะมาจากเตาปูนเนี่ยให้มุ่งหน้าไปทางดุสิตนะครับโดยรวมวันนี้การจราจรยังไม่ค่อยติดขัดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะอะไร
เด็กปิดเทอมอยู่ไง
อ๋
โอ้โฮโชคดีไ
โชคดี
ออาๆๆ
ป
ทีนี้ทางสำนักงานระบายน้ำกรุงเทพมหานครก็เลยบอกว่าไอ้จุดที่ทรุดตัวเนี่ยมันเป็นบริเวณคอสะพาน ก็อยู่ระหว่างการเทพื้น ท้องคลองและเทคอนกรีตในการก่อสร้างเขื่อนคลองเปรมประชากรนะครับซึ่งสาเหตุที่ทำให้ไอ้คอสะพานทรุดหักเนี่ยคาดว่าน่าจะเกิดจากจุดเนี้ยมันมีการทำเขื่อนใช่ไหม
ครับ ครับ
และมีการทำเขาเรียกว่าดาดท้องคลอง
อืม
อา
ดาดท้องคลองคืออะไรมันเป็นการฉาผิวหน้าของดินที่อยู่ก้นคลองเพื่อที่จะทำให้ตลิ่งมันสูงขึ้น
อา ครับ
อือฮึ
มานะครับเพื่อเป็นการระบายน้ำที่ดีเนื่องจากไอ้โครงสร้างสะพานเก่าเนี่ยมันมีการขุดดินค่อนข้างจะลึกก็เลยทำให้กำแพงมันพังพอ
อืม
อืม
กำแพงมันพังเสร็จมันก็ไปโดนท่อประปาแตกพอท่อประปาแตกเป็นไงน้ำมันทะลักทะลักทะลักออกมา
อืม
อืม
ไอ้คันดินใต้สะพานมันก็เลยออกมาก็เลยทำให้สะพานทรุดตัว
ค่ะ
โอ้โฮ
นะฮะไอ้การซ่อมแซมนี้บอกว่าไอ้วิธีการแก้ไขแบบอยากจะทำแบบถาวรไปเลย
ครับ
อืม
คือถ้ามาปิดเดี๋ยวมันจะแบบเกิดพังทลายออกมาเงี้ยมันจะอันตรายก็เลยขอปิดซ่อมแซมแบบถาวรเพราะฉะนั้นช่วงนี้ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางตรงนี้เอาไว้ก่อนนะฮะประมาณวันที่ 11 ตุลาคมนะครับน่าจะเปิดใช้การได้ก็คือใช้เวลาจากวันนี้ 4-5 วัน
อืม